งั้นฉันเปิดฝาก่อนนะ โชคดีจัง ช็อกโกแลตของมิสเตอร์บีส โอ้ฉันก็โชคดีเหมือนกัน ได้หมากฝรั่งใส่เหมือนจุ๊บจุ๊บฉันจะลองก่อนนะ ฉันชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว น่ากินจังเลย ละลายในปาก อร่อยเหมือนเคย และยังเป่าลูกโป่งจริงๆได้อีกด้วย แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ ทำอย่างอื่นได้อีกด้วยนะ แบบว่าเอามาปั้นอะไรเจ๋งๆแบบนี้ เห็นไหมเจ้าหมีตัวน้อย น่ารักมาก ไม่ใช่แค่น่ารักนะ แต่ยังอร่อยมากด้วย ฉันสามารถปั้นเป็นอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันจะปั้นเป็นผีเสื้อ แล้วก็กิน จากนั้นเป็นหัวใจ เข้าปากอ้ำกินทุกอย่างที่ปั้นเลย ดาวก็น่ารัก แต่ว่าด้วยขนมแสนอร่อยนี้ฉันสามารถเปลี่ยนลุคได้ตามที่ฉันต้องการ ทันแทนเห็นไหมมีหนวดแล้วก็คอแพรเท่ๆ มันเข้ากับเธอมากเลย เห็นด้วย และต่อไปก็เป่าลูกโป่งที่สนุกๆกัน สุดยอด ยืดจังเลย ฉันเล่นพอแล้วถึงตาเธอ เยี่ยมมาก ฉันชอบช็อกโกแลต แน่นอนฉันสามารถกินช็อกโกแลตธรรมดาได้แบบนี้ อร่อย แต่ยังไม่พอ มันน่าเบื่อเกินไป ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่นสวมหมวกกันน็อก แล้วก็มาสร้างด้วยเครื่องจักรกัน มีรีโมทคอนโทรลด้วย ด้วยเครื่องจักรเหล่านี้ฉันสามารถสร้างบ้านช็อกโกแลตจริงๆได้ ถึงจะไม่ใช่วัง แต่มันก็อลังการเหมือนกัน ออกมาน่ารักมากๆเลย เอาล่ะ ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้ว ได้เวลากิน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบ ก่อนอื่นนะ ฉันว่าเอาหมากฝรั่งใส่ไหมมาตกแต่งบ้านหลังนี้กันเถอะ มันยิ่งสวยขึ้นและก็อร่อยขึ้น ไอเดียยอดเลย ในที่สุดตอนนี้ก็ลองได้แล้ว อร่อยจัง เราเก่งมากเลยล่ะ ดูนั่นสิแมนดี้ มีตัวอะไรบินมา ในขณะที่เธอไม่ได้มอง ฉันจะดูว่ามีอะไรใต้ฝาโอ้หมากฝรั่งเต็มถัง ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ มาดูกันว่ามีอะไรใต้ฝาของฉัน ว้าว มอลทิเซอร์สถังใหญ่เหมือนกัน
Let's go!
มาเป่ายิงฉุบกันเถอะว่าใครได้กินก่อน ฮะ ฉันชนะแล้วได้กินคนแรก น่ากินจัง สุดยอด ฉันจะไม่หยุดจนกว่ามอลทิเซอร์สุดโปรดของฉันจะหมดถัง กรุบกรอบ อร่อยจังเลย กินพร้อมกันสิจะได้ไม่เสียเวลา ได้ ดูสิหมากฝรั่งหลากสีต้องมากมาย หมายความว่าลูกโป่งหมากฝรั่งจะออกมาสดใส สวยจังเลย ทั้งสวย อร่อยแล้วก็สนุกสุดๆ ฮะ ฉันชอบ มีตั้งหลายลูกนะ นี่แหละความสุข ยืดจัง
Oh my god.
แต่ว่าหยุดโยนหมากฝรั่งใส่ฉันสักทีสิ เธอต้องโดนเอาคืนบ้าง ฉันจะเป่าใส่เธอด้วยหลอดอันนี้ นี่ หยุดนะ ฉันต้องเอาปืนออกมาบ้าง ไม่ใช่เธอคนเดียวที่มีปืน ยกมือขึ้น เธอสวยแล้ว ฮะ เอานี่ไปเลยย่า เอาไป ฮ่าฮ่าฮ่า น่ากลัวจัง โอ้ดูเหมือนขนมจะหมดแล้วหรือปืนขัดข้อง ฮ่ามาดูกันว่าหัวเราะที่หลังดังกว่าเป็นยังไง โอ้ไม่นะ อย่าทำฉัน เอานี่ไปเลย เธอคิดผิดแล้ว ฉันรับหมากฝรั่งของเธอได้ด้วยปาก ฮะ อะไรกันเนี่ยตลกชะมัดเลย เราสุดยอด ครั้งนี้คนแรกก็คือ ฮ่า ฉันเอง แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ไม่นะ มันคือช็อกโกแลตมิลก้ารสเผ็ดนะ ฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากกินเข้าไป มันน่ากลัว นี่มันแย่มาก เผ็ด เผ็ดจังเลย ร้อน ช่วยฉันด้วย ขอร้องไม่ไหวแล้ว ทำไงดี อ๋อ บางทีพัดลมอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ เฮ้ย รู้สึกดีขึ้นจริงๆ เอาล่ะ รออะไรอยู่ล่ะ ลองเลย ว้าว ไอศครีมฮับบ้าบับบ้าสุดอลังการ ฉันต้องการแบบนี้แหละในวันร้อนๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าไอศครีมเย็นๆอีกแล้ว นอกจากนี้มันยังคือรสโปรดของฉัน รสบับเบิ้ลกัม อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก หวาน ไม่เคยคิดเลยว่าไอศครีมจะเป่าเป็นลูกโป่งจริงๆแบบนี้ได้ด้วย โอ๊ยแต่ว่าทำไมมันถึงหนาวขนาดนี้ ฉันกำลังจะแข็งแล้ว โอ้ไม่นะ นิโคลกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วจริงๆ เราต้องหาวิธีช่วยเธอด่วน ดูเหมือนว่าฉันต้องเสียสละตัวเองแล้ว ฉันรู้สึกได้ มันกำลังเริ่มร้อน ฮะ เฮ้ย <laughs> มันลำบากมากแต่ฉันทำได้ ให้ตาย ฉันก็ลำบากเหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณนะ พระเจ้า ฉันขอเปิดก่อนนะ สุดยอด นูเทลล่าใหญ่มาก ของฉันไม่ดีเลย ฉันได้หมากฝรั่ง แต่มันคือรสบรอกโคลี ฉันไม่ดีใจ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันกินเป็นคนแรก ฉันไม่มีอะไรที่ต้องกลัว จะกินนูเทลล่าอย่างมีความสุข ด้วยช้อนใหญ่ๆอันนี้ อร่อยจัง ช็อกโกแลตสุดเข้มข้น มันเยอะมาก โอ้ น่ากินนะ แต่น่าเสียดายที่นูเทลล่าหมดเร็วจัง แต่ฉันอยากกินให้เกลี้ยง เพื่อที่จะกินให้เกลี้ยงฉันจะมุดเข้าไปในถังเลย โอ้ ฉันคิดว่าฉันติดแล้ว ดูเหมือนฉันจะอ้วนขึ้นนะ หลังจากกินนูเทลล่าเข้าไปตั้งเยอะ ฮะ นิโคลช่วยฉันด้วย เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง ได้แล้ว สำเร็จ แต่เจ็บหัวจัง ในใจฉันยังมีความสุขหลังจากกินช็อกโกแลตแสนอร่อย ถึงตาเธอแล้วล่ะ ให้ตายเถอะ ฉันไม่อยากเคี้ยวบรอกโคลี่นี่จริงๆอะแน่นอนว่าฉันชอบฮับบ้ามาบ้ามากๆ แต่ว่ามันเหม็นจะไม่อยากเข้าใกล้ด้วยซ้ำ เฮ้ย ฉันไม่คิดว่าฉันจะพูดแบบนี้นะ ฉันไม่เคยกินหมากฝรั่งที่แย่ที่สุดเท่านี้มาก่อนเลย อย่าแหยง โอ้ย มันเหม็นเขียวมากเลย พระเจ้าเหม็นจัง มันทำให้ฉันอ้วกแล้ว ลองคิดดูสิ ฉันกำลังเคี้ยวมันอยู่ในปากนะ อ๋อ พระเจ้าเหม็นจัง โอ้ขอโทษ เป็นกลิ่นที่เหม็นที่สุดในชีวิตฉันเลย เดี๋ยวฉันเปิดให้เธอ แล้วเธอเปิดให้ฉัน เจ๋งจัง เค้กช็อกโกแลตก้อนใหญ่ ฉันได้เค้กก้อนใหญ่เหมือนกันแต่มันคือหมากฝรั่งแมนดี้ ฉันจะเริ่มก่อนนะ เริ่มจากชิ้นกลมๆนี้แหละน่ากิน ว้าว มันคือหมากฝรั่ง อร่อยจัง สุดยอด แต่ว่ายังไม่พอ ฉันเป็นคนมีมารยาทต้องมีผ้าเช็ดปากและกินเค้กด้วยมีดและส้อม ได้เวลากินเค้กกันแล้ว นี่สิความสุขที่แท้จริง อร่อยจังเลย หวังว่าจะมีคนให้เค้กแบบนี้ในวันเกิดของฉันนะ นี่มันสุดยอดมาก เค้กเนื้อนุ่ม ฟินสุดๆ กลิ่นหอมหวาน และก็อร่อยมาก กินเร็วๆได้ไหมนิโคลฉันรออยู่นะ ก็ฉันกำลังมีความสุขนี่ ช่างเถอะฉันจะมีความสุขเหมือนกันฉันเหนื่อยที่จะรอแล้ว ว้าวน่ากิน อร่อยจังเลย ของอร่อยแบบนี้ต้องกินด้วยมือใครเขาใช้ช้อนส้อมกันล่ะ กินแบบนี้เร็วที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดนี่มันวิเศษมาก หยุดไม่ได้แล้วอร่อยจังเลย นี่ระวังด้วยสิเธอทำอะไรเนี่ย ทีนี้ฉันจะกินเค้กของเธออะไรอีกเธอกินไปแล้วไง
No!
เอาล่ะตอนนี้ ฉันจะเป่าลูกโป่งได้อย่างแค่ไหนมาดูกัน สุดยอดไปเลย โอ้ดูเหมือนมันจะใหญ่เกินไปแล้วนะนิโคลจะไปไหนอะ เธอจะกลับมาได้ยังไงเนี่ย ช่างเถอะตอนนี้ฉันสามารถกินเค้กสีชมพูแสนอร่อยของเธอได้ อร่อย พระเจ้าสูงแค่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะ
No.
อะไรกันเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้สนุกดีนะ โอ้ยังมีเค้กเหลืออยู่ด้วย อร่อยจัง